วันนี้บรรยากาศดีนะคะ เรามาทำเมนูอุ่นๆทานกันค่ะ เมนูนี้ก็คือแท้แดนแท้แดน หม้อใบใหญ่มากเลยนะคะทุกคนดู หม้อใบใหญ่มาก ดูดิ โอ้ปึ๊บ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 แท้แท้แดแด แดแด แดแด แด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  ไก่ต้มน้ำปลาจ้ะ เป็นไก่พันไข่นะคะ ที่เราปลดระวางแล้ว เราก็เอามาทำไก่ต้มน้ำปลาจ้ะทุกคนอ่ะ สามตัวจ้ะ กินแบบอร่อยอร่อยกันไปเลยจ้ะ ไก่ต้มน้ำปลาสามตัว แต่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาต้มนานขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเป็นไก่ปลดระวาง คือไก่ที่ไม่ไข่แล้วมันแก่แล้วนะคะ เราก็มาทำไก่ต้มน้ำปลานะคะ โอ้โหโอ้โห น่ากินมากทุกคน เดือดปุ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 ดเลยจ้า ดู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  เดี๋ยวเราปิด วันนี้อากาศดีค่ะ ลมพัดเย็นสบาย ที่ครัวหลังบ้านนะคะ นี่เป็นสวนของเราค่ะ อากาศดีมากทุกคน ต้นมะพร้าวปลิวสนั่นหวั่นไหว ลมแรงค่ะ สองชั่วโมงผ่านไป
เพิ่งจะเห็นเดือดหนเดียว
<laughs> ไก่ต้มน้ำปลา ชั่วโมงที่สอง ยังแข็งแกร่งอยู่ใช่ไหม
แน่นปักเลยครับ เนื้อแน่น
เนื้อแน่น เนื้อแน่น เนื้อแน่น
ลองเอามาเฉือน
อ่า เชฟใหญ่จากกทม ใหญ่จริงๆ ดูดิ ใหญ่ไหมอ่า อันนี้แฝดนะคะ แฝด
ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ
<laughs> แฝดแฝด
ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
นะคะ เนื่องจากเชฟเราใหญ่ เราก็เลยใช้หม้อใหญ่ต้มนะคะ เพราะว่า ทำไก่ต้มน้ำปลาสามตัว คลิปนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลา เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ไม่ได้กินนานแล้ว อ่า คลิปกุ้งแช่น้ำปลาเราไม่ได้กินนานแล้วค่ะ อ่าฮะ รอบนี้ก็เลยจัดเต็มนะคะ จานใหญ่มาก อลังการสวยงามค่ะ อันนี้เป็นตัวทดลองค่ะ ดูว่าเนื้อมันจะนิ่มไหม
กินพรุ่งนี้เช้ามันจะเปื่อยดีอยู่ แต่ถ้ากินต้มขนาดนี้แหละ
อือหือ น่ากินมากทุกคน
มันร้อนนะครับ จับไม่ได้ <laughs>
ชิม ต้องต้มอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ <laughs> อืม
ได้แล้วนะเนี่ย
อืม
แล้วได้อยู่นะ แต่ต้มอีกก็จะเปื่อย
เอาเป็นน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้นะคะ อืม น้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลา เผ็ดถึงใจแน่นอนทุกคน เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะมาราดกันเลยนะคะ อือหือ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกินแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยสำหรับกุ้งแช่น้ำปลานะคะ คลิปนี้เป็นเมนูกับแกล้มค่ะ ของใครหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ รับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า กับเมนูกุ้งแช่น้ำปลา อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลานะคะทุกคน เป็นซีฟู้ดจ้ะ ซีฟู้ดนะคะ เราก็จะกินกันเลยเนาะ ไก่เป็นตัวตัว โอ้โห สายโหด เอาแบบนี้เลยนะ เจ๊ใหญ่นะ อ่ะ เอาดิ จะกล้ากินหรือเปล่า ดูดิ อ่ะ
อย่าให้เห็นหน้าดิ เห็นแค่ปาก
อ่ะ
เอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะ
เป็นไง ฝีมือตัวเอง
อร่อย
<laughs> โอ้โห หลากหลายเมนู
นัวว่าสัน
ไม่เปรี้ยวหรือยัง
เข้ม
อ๋อ
มันต้องเติมน้ำเปล่าด้วย